หลักคิดหลักปฏิบัติประการหนึ่งตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า อันหมายถึงการประหยัดใช้สิ่งของต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเรา หรือใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในชีวิตประจำวันเรามีความจำเป็นต้องใช้สิ่งของมากมายหลายอย่าง แต่จะทำอย่างไรจึงจะใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์เต็มศักยภาพ บังเกิดผลด้านบวก และมีผลด้านลบหรือเกิดโทษน้อยที่สุด เบื้องต้นต้องหันมาสำรวจตนเองว่าเรามีหลักคิดหลักปฏิบัติดังที่กล่าวมาหรือเปล่า และหากมี มีมากหรือน้อยเท่าใด หากมีมากย่อมส่งผลให้เกิดประโยชน์มาก หากมีน้อยย่อมสร้างประโยชน์ได้น้อย อย่างไรก็ตาม สิ่งอันเป็นประโยชน์เหล่านี้จะเกิดขึ้นจริง ย่อมต้องอาศัยการฝึกฝนเรียนรู้ และการตระหนักสำนึกทำเป็นประจำจนติดเป็นนิสัย จะสามารถพัฒนาจนกลายเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น และปรับเปลี่ยนไปตามสภาพสถานการณ์และความเหมาะสมได้อีกด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ การรู้สึกสำนึกในคุณค่าของสิ่งของทรัพยากรที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง มีความรักมีความปรารถนาให้เกิดประโยชน์ ละเว้นที่จะไม่ให้เป็นโทษต่อตนเอง ผู้อื่น หรือสภาพแวดล้อมใดๆ สิ่งนี้ย่อมทำให้เราฉลาดคิดที่จะทำและใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า ตามหลักการที่มีผู้รวบรวมไว้เป็นหลักแล้วคือ ห้า อาร์ เอส